วิญญาณหญิงสองคนในห้องดับจิตของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง <laughs> กำลังคุยกันระหว่างรอรถจากสวรรค์มารับ คนแรกบอกว่าฉันหนาวจนแข็งตาย คนที่สองบอกฉันหัวใจวายเพราะสงสัยสามีนอกใจ เลยกลับบ้านก่อนเวลา <laughs> เห็นเขานั่งดูทีวีคนเดียว มันก็ผิดปกติ คนแรกเลยถามว่าแล้วไงต่อล่ะทีนี้ คนที่สองเล่าต่อ ฉันสังหรณ์ว่ามีผู้หญิงซ่อนอยู่ในบ้าน <laughs> แต่ฉันค้นทั่วบ้าน ขึ้นถึงหลังคา ลงถึงห้องใต้ดิน ดูใต้เตียง ค้นในตู้เสื้อผ้า <laughs> ทุกซอกทุกมุม ที่สุดเหนื่อยจนตาย ด้วยหัวใจวายเฉียบพลัน <laughs> สาวคนแรกก็เลยพูดงึมงำงึมงำขึ้นมาว่า <laughs> น่าเสียดายจริงๆ ทำไมคุณไม่ไปเปิดตู้เย็นดูสักนิด ไม่งั้นเราทั้งคู่ก็ยังไม่ตาย